สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนากร โพธลิน ครูโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลบึงนคร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีนักเรียนทั้งหมด 356 คน มีบุคลากรทางการศึกษา 20 คน โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยกระผมได้รับหน้าที่การสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยสอนในรายวิชางานช่าง ผมได้ จัดการเรียนการสอนโดยเน้น Active Learning โดย สภาพปัญหาที่ผมจะนำมา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียน ผมได้นำสภาพปัญหามาจากการได้ลงพื้นที่จริง การเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ซึ่งจากการเยี่ยมบ้าน จึงได้พบสภาพปัญหาและก็แรงบันดาลใจ ดังนี้ จากที่การลงเยี่ยมบ้าน ทั้ง บ้านนักเรียนทุก คนหรือ 100% ไม่มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งบ้านของนักเรียน บางหลังก็จะใช้เครื่องปั่นไฟ บางหลังก็จะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ก็ ไม่มีพลังงานไฟฟ้า คือใช้พลังงานโซลาร์เซลล์หรือแสงอาทิตย์ในการใช้งาน ผมจึงตระหนัก เห็นความสำคัญตรงนี้ที่จะ นำความรู้นะครับถ่ายทอดให้กับโรงเรียนโดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning เรื่องวงจรไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในเนื้อหารายวิชาการงานอาชีพในรายวิชางานช่าง กลุ่มสาระการงานอาชีพ ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ซึ่งผมได้รับหน้าที่รับผิดชอบ ผมแนะนำเรียนชั้นม 2/1 นะครับ ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 31 คนนะครับ ได้ทำกิจกรรมการเรียนการสอน โดยผมแบ่ง กิจกรรมการเรียนการสอนออกเป็น 4 ขั้นตอน จากครูชาติโมเดลนะครับ โดยครอบนะครับ โดยเชื่อมโยงกับ PDCA โดย ขั้นที่1นะครับ ขั้นที่ 1 นักเรียนก็จะสืบสหาความรู้นะครับ โดยใช้แบบศึกษาหาความรู้ โดยการค้นคว้าก็คือขั้นที่1นะครับ ผมได้แบ่งนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่มนะครับ แบ่งเรียนเป็น 4 กลุ่ม โดยทั้ง 4 กลุ่มนะครับ ก็จะมีการคัดเลือกหัวหน้ากลุ่มสมาชิกของกลุ่มของนักเรียนนะครับ ซึ่งได้ ให้ทั้ง 4 กลุ่มนะครับ ได้ทำการค้นคว้าหาความรู้ในใบงานและก็เนื้อเรื่องที่ผมได้มอบหมายให้ โดยผมได้ใช้แบบทดสอบก่อนเรียนและก็หลังเรียนผ่านระบบ Google Form นะครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้ค้นคว้าหาความรู้รวมถึงทำแบบทดสอบก่อนเรียน สำหรับในขั้นที่1นะครับนักเรียนก็ได้ทำทุกกลุ่มโดยทุกกลุ่มก็จะทำลักษณะ คล้ายๆกัน มาถึงขั้นตอนที่2นะครับก็คือขั้นตอนที่นักเรียนที่ต้องลงมือทดลองลงมือปฏิบัติ คือผมได้จัดกิจกรรมให้เรียนได้ทดลองต่อวงจรไฟฟ้าคือวงจรอนุกรมและวงจรขนานโดยนักเรียนทั้ง4กลุ่มได้ทดลองทั้ง2วงจรก็คือวงจรอนุกรม และวงจรขนาน ซึ่งในระหว่างการทดลองผมได้ให้นักเรียนนะครับทำใบงานหรือกิจกรรมในใบงานตามที่ ผมได้ทำใบงานไว้ให้นะครับซึ่งนักเรียนก็จะได้ทดลองนะครับจากใบงาน จากกิจกรรมที่ครูให้โดยนักเรียนจะศึกษาเสาะหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับ พอเสร็จขั้นตอนที่2ครับนักเรียนได้ทดลองแล้วนักเรียนสภาพปัญหานักเรียนก็ได้บันทึกผลนะครับลงในใบงานนะครับพอมาถึงขั้นตอนที่3ผมก็จะให้นักเรียนได้ร่วมแก้ปัญหาจากที่ปัญหานักเรียนที่ทดลองนะครับคือการตรวจเช็คตรวจสอบร่วมกันนะครับนักเรียนก็จะได้นำ ผลงานของโรงเรียนนะครับมาตรวจสอบ มาทดลองมาตรวจเช็คปัญหาจากที่เราได้ทดลองไปแล้วนักเรียนก็จะนำ ผลงานนั้นออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนโดยนำเสนอเป็นกลุ่มนะครับโดยที่นักเรียนนำความรู้จากที่นักเรียนได้ทดลองนะครับสภาพปัญหาเกิดจากปัญหาอะไรและทำยังไงแก้ไขปัญหายังไงตรงนี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้จากของจริงก็คือวงจรจริงๆต่อไฟฟ้าจริงๆที่ผมได้จัดกิจกรรมใน วิชานี้นะครับพอมาถึงขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่4เนี่ยนักเรียนก็จะนำความรู้ที่เรียนได้ทั้งหมดนะครับนำมาประยุกต์ใช้งานนะครับโดยที่ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับจากที่ความรู้ที่เรียนได้เรียนมาทั้ง3ขั้นพอมาถึงขั้นที่4ผมเลยให้นักเรียนได้ ทำการต่อทำการสร้างทำการประดิษฐ์ของเล่นจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างง่าย โดยที่ผมก็แบ่งนักเรียนออกเป็น4กลุ่มเหมือนเดิม โดยที่ให้นักเรียนได้มี เลือกได้มีส่วนร่วมในการเลือกสิ่งที่เขาอยากประดิษฐ์เองโดยผมก็มีจัดเตรียมไว้ ให้ เป็นชุดนะครับซึ่งนักเรียนก็ได้มาเลือก ไม่ว่าจะเป็นรถ นะครับรถไม่ว่าจะเป็น ไฟจราจรไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวไม่ว่าจะเป็นเรือนะครับหรือเป็นเครื่องบินและอีกหลายๆอย่างที่นักเรียนสนใจนะครับได้ทำการนำมาสร้างนำมาประดิษฐ์ซึ่งผลจากที่นักเรียนได้ทดลองนำมาประดิษฐ์เนี่ย ก็ได้ผลเป็นอย่างดีนักเรียนมีความ สนุกสนานในการทำกิจกรรมรวมถึงยิ่งเป็นกิจกรรมช่วงที่4นะนักเรียนได้ทดลองต่อของเล่นที่เกิดจากความรู้ที่เขาได้เรียนมาจาก วงจรไฟฟ้านักเรียนต่อของเล่นนะครับได้ทุกกลุ่มโดยที่นักเรียนนะครับช่วยกัน ช่วยกันระดมความคิดนะครับระดมความคิดช่วยกันต่อช่วยกันสร้างช่วยกันประดิษฐ์จนเป็นชิ้นงานออกมานะครับนักเรียนก็พอ ประดิษฐ์ได้เสร็จนะครับก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดบ้าง มาเกิดปัญหาบ้างแต่นักเรียนก็ได้ทำการแก้ไขโดยที่ผมก็ได้ให้คำแนะนำ เบื้องต้นนะแนะนำจุดไหนที่นักเรียน ผิดพลาดผมก็ได้แนะนำไปไม่ว่าจะเป็นการต่อมอเตอร์สลับขั้วซึ่งการต่อสลับขั้วนะครับก็ทำให้มันหมุนกลับด้านกันยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องบินเวลานักเรียนต่อสลับขั้วเครื่องบินที่จะวิ่งไปด้านหน้ามันวิ่งถอยหลังอันนี้ผมก็ได้ให้คำแนะนำกับนักเรียนไป ก็หลังจากนักเรียนได้ทดลองทั้ง4กลุ่มแล้วผมก็เห็นถึงความ ตั้งใจและความสนุกสนานของนักเรียนนะครับที่ได้ เรียนในรายวิชานี้นะครับซึ่งกิจกรรมที่นักเรียนได้ ทดลองนะครับตั้งแต่การทดลองขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4ผมได้มีการวัดและประเมินผลนักเรียนนะครับจาก ใบงานใบความรู้ที่ผมได้ให้ไปนะครับได้ทำการตรวจเป็นงานกลุ่มนะครับ แล้วก็ผลนะครับวัดการประเมินผลจากการสังเกตนะครับสังเกตแล้วก็ใบงานด้วยนะครับสังเกตจากพฤติกรรมของนักเรียนการทำงานเป็นกลุ่มการร่วมมือนะครับก็ มีการวัด จุดประสงค์นะครับทั้ง6ข้อที่ผมได้ให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะครับสามารถบอก ความหมายนะครับของชิ้นส่วน วงจรอนุกรมและวงจรขนานและก็บอกส่วนประกอบของวงจรนะครับ นักเรียนสามารถทดลองต่อวงจร อนุกรม วงจรขนานได้นักเรียนสามารถ สร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับ จากวงจรไฟฟ้าได้นักเรียนสามารถบอกข้อแตกต่างของวงจรอนุกรมวงจรขนานได้ รวมไปถึงสิ่งที่ผมอยากจะให้นักเรียนนะครับได้มากที่สุดก็คือการตระหนักถึง คุณค่าของไฟฟ้าของพลังงาน ที่นักเรียนจะนำไปใช้โดยเฉพาะ ที่โรงเรียนแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าต้องใช้พลังงานโซลาร์เซลล์คือพลังงานจากธรรมชาติรวมถึงที่บ้านชุมชนของนักเรียนเองนะครับนักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้จากรายวิชานี้นำไปประยุกต์ใช้กับที่บ้านนะครับกับที่บ้านอย่างน้อยก็เป็นการแนะนำนะครับให้กับ ผู้ปกครอง ให้กับชุมชนได้รู้ว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบนี้มันจะมีผลดีมีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงการใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่า โดยที่ใช้พลังงาน ไม่สิ้นเปลืองนะครับก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปแรงบันดาลใจนี้นะครับ ก็จะสร้างให้นักเรียนนะครับได้ความรู้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทั้ง3ท่านนะครับที่ได้รับชมคลิป วิดีโอแรงบันดาลใจและสภาพปัญหา ยังไงขอขอบคุณครับ